สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรมอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจัดอบรมโครงการยกระดับคะแนนประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ของจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประดับดาวโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดการอบรมและบรรยายพิเศษโครงการยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ของจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีนายวีรวัฒน์เถระวันรักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดนายอินสอนอุ่นใจท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนราชการและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมการยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดร้อยเอ็ดทั้ง สองร้อยสี่ แห่งประกอบด้วย หนึ่ง ส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองร้อยสาม แห่ง โดยหน่วยงานทุกแห่งต้องนำข้อบกพร่องต่างๆที่สะท้อนจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งในด้านการประเมินองค์กรของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายในภายนอกและการเปิดเผยข้อมูลการดำเนินงานในองค์กรมาปรับปรุงพัฒนาหน่วยงานให้มีความโปร่งใส มีธรรมาภิบาลสร้างบรรยากาศการทำงานให้น่าอยู่และปลอดจากการทุจริต โดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ประกาศให้การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ เป็นวาระสำคัญของจังหวัดเพื่อให้ทุกส่วนราชการหน่วยงานที่เข้ารับการประเมินทุกแห่งได้ตระหนักถึงความสำคัญและร่วมมือร่วมใจปฏิบัติหน้าที่ราชการให้มีความโปร่งใส เป็นธรรมปลอดจากการทุจริตรวมถึงการกำกับดูแลมอบหมายงานภายในองค์กรและการมอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานรวมถึงการสร้างความเข้าใจในข้อคำถามแบบประเมินเกณฑ์การประเมินให้ผู้ประเมินองค์กรได้มีความเข้าใจเพื่อส่งผลให้คะแนนการประเมินของหน่วยงานผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบห้าทุกแห่ง และทำให้ภาพรวมจังหวัดร้อยเอ็ดมีคะแนนผลการประเมินอยู่ในลำดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้ได้เรียนรู้ซักถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นรับฟังศึกษาหาความรู้ให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้เพื่อที่จะได้กลับไปกำกับดูแลการดำเนินการอย่างใกล้ชิดมอบหมายภารกิจให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบให้ชัดเจนมีการดำเนินงานอย่างจริงจังครบถ้วนทุกประเด็นตอบข้อคำถามตลอดจนสร้างเครือข่ายและสนับสนุนการทำงานเป็นทีมเพื่อให้การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของจังหวัดร้อยเอ็ด
ให้มีความโปร่งใส
ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกแห่งตามเป้าหมายที่กำหนดต่อไป
เป็นธรรมปลอดจากการทุจริต สาม การประเมินยังเป็นเครื่องมือในการยกระดับมาตรฐานการดำเนินงานภาครัฐตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ และผู้มีส่วนได้เสียภายนอก อี ไอ ที ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทุกหน่วยงานในจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำเข้าข้อมูลเรียบร้อยแล้ว และในการนี้คงเหลือการดำเนินการสองขั้นตอนประกอบด้วย หนึ่ง หน่วยงานต้องกำกับติดตามให้ผู้ประเมินองค์กร หรือผู้มีส่วนได้
ใจตั้งแต่แรก นะ เดี๋ยวท่านโทรกลับไปบอกได้นะครับว่าผู้ว่าบอกว่าอย่างไร ถ้าไม่ผ่านนายกโดนเลยนะครับ เอาง่ายๆเพราะนั้นกลับไปดูกลับไปบอกนายกกลับไปบอกรองนายกกลับไปบอกปลัด สามคน นะว่าผู้ว่ามาแล้วนะครับตัวจริงที่มา ท่านนายกบางพื้นที่ที่ ติดราชการวันนี้ที่เดินทางไปกรุงเทพนะครับเนื่องจากการเข้าประชุมสัมมนาของอะไรนะนายกท่านที่ใดบ้างที่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการบริหารงานท่านในหน่วยงานของท่านวันนี้
ร้อยเอ็ดจัดมหกรรมการออมลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต วันนี้เมื่อเวลา สิบนาฬิกานายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการจัดมหกรรมการออมลดความเหลื่อมล้ำของประชาชนเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตปีที่ สี่สิบแปดพร้อมด้วยนายชำนาญสมบูรณ์ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนพัฒนาการอำเภอเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างให้ประชาชนรู้จักการออมเงินและนำเงินไปใช้ในการพัฒนาอาชีพลดภาระการกู้ยืมเงินจากแหล่งอื่นรวมถึงพัฒนาคนให้มีคุณธรรมฝึกประสบการณ์การบริหารเงินทุนให้กับบุคคลในชุมชนอีกทั้งส่งเสริมการคิดและการแก้ปัญหาด้านการเงิน ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมพลังแสดงถึงความสำเร็จของการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งภายในงานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้อ่านสารจากอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต รวมถึงประกาศวาระชุมชน ส่งเสริมการออมภาคประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มอบโล่ประกาศนียบัตรแก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต อีกทั้งยังมีการจัดเวทีเสวนา ในหัวข้อ ความสำเร็จของการดำเนินงาน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และการจัดนิทรรศการ การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่น ที่ได้นำมาจัดแสดงในงานอีกด้วย
แปดสิบห้ากลุ่ม คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้า ซึ่งมีผลการดำเนินงานในภาพรวมดังนี้ สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตสามคน เงินสัจจะสะสมจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเศษ สมาชิกกู้ยืมเงินจำนวน สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน จำนวนเงิน มอบหมายให้ที่พระนามชน ได้ส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มเพื่อการผลิตตามเป้าหมายภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเน้นหนักการส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่ดำเนินการในครั้งนี้ประกอบด้วย หนึ่ง การมอบโล่ประกาศ กลุ่มที่มีการออมระดับดีมาก สามรางวัล สอง ที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดระดับดีเด่นหนึ่งรางวัล งานนานที่สุดและดำเนินการตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชน โดยยึดหลักธรรมาระชุมชน การส่งเสริมการออมภาคประชาชน ในมหกรรมการออมลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน หก นิทรรศการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นและนิทรรศการการส่งเสริมการออมภาคประชาชน ตัวแทนโซนอำเภอจำนวนสี่บูธ จากหน่วยงานภาคีการพัฒนา จากหน่วยงานภาคีการพัฒนา การจัดงานครั้งนี้มีหน่วยงานภาคีที่สนับสนุนการจัดนิทรรศการการส่งเสริมการออมได้แก่ ธนาคารออมสินจังหวัดร้อยเอ็ดสี่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้เข้าร่วมงานประกอบด้วย พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ภาคีเครือข่าย ประธานและผู้แทน กล่าวเปิดและกระทำพิธีเปิด อ่านสารองค์การพัฒนาชุมชนประกาศว่า
เรื่องหนึ่งที่เป็นนโยบายของรัฐบาล นะครับ จาก การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์นะครับเพื่อการผลิต เป็นการส่งเสริมหลักสำคัญเรื่องของการออมเงินของพี่น้องประชาชน การนำเงินไปใช้เพื่อพัฒนาอาชีพ โดยการ ลดภาระการกู้ยืมเงินจากแหล่งอื่นๆที่ต้องมี ค่าตอบแทนสูง นะครับการพัฒนาคนให้มีคุณธรรมฝึกอบรมประสบการณ์การบริหารเงินทุนให้กับบุคลากรในสังในชุมชนหรือก็หรือให้พี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มนะครับได้รู้จักการทำงานเป็นกลุ่มแล้วก็พัฒนา ศักยภาพ ของสมาชิกกลุ่มในด้านต่างๆเช่นเรื่องของ การเป็นผู้นำการทำงานร่วมกัน การปกครองนะครับ ผมคิดว่าบริบทที่สำคัญ กรมการพัฒนาชุมชนพยายามผลักดัน นิสัยของคนไทย หนึ่งคือซื่อสัตย์ ทุกคน อยากให้มันอยู่ในสังคมไทย สืบเนื่องกันไปชั่วลูกชั่วหลานก็คือเรื่องของหรือคุณธรรมต่างๆที่ผมกล่าวมาทั้งหมดสี่ห้าให้พี่น้องประชาชน ในระดับฐานราก กลุ่มนะครับให้กับตัวเอง ได้สร้างกรอบป้องกันเรื่องของการจ่ายเงิน เรื่องของการนำเงินไปใช้และมีไม่มีการส่งคืน เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าสิ่งที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งได้ดีที่สุดในการบริหารในรูปแบบกลุ่มคือการมีส่วนร่วม อย่า ปล่อยให้คนนู้นทำไปไว้ใจแล้ว
นะครับกิจกรรมมหกรรมการออมลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน นะครับ จะเตรียม เวทีด้านบนสักครู่ครับ มี เรียกว่ามหาออมสินนะครับ มหากระปุกนะครับ มหากระปุกนะครับครับเรียนเชิญท่านไพโรจน์รุ่งพนารัตน์ครับท่านผู้อำนวยการธกสจังหวัดร้อยเอ็ดท่านสมควรพลเยี่ยมครับท่านธวัชชัยตั้งอารีอดุลและท่านธนาคารอำเภอทุกอำเภอครับเรียนเชิญด้านบนเวทีครับ เพื่อร่วมกันกระทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะครับให้สมกับมหากระปุกในวันนี้นะครับที่ ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมนะครับ เพื่อเป็นของ วาระชุมชนส่งเสริมการออมภาคประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในนี้ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่เจ้าหน้าที่ก็จะได้เตรียม แสนสวยนะครับที่จะนำเหรียญนะครับ เหรียญแล้วก็อุปกรณ์ที่ จะเป็นสัญลักษณ์ของการออมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรียกว่ากระบั้งนะครับ กระบอกไม้ไผ่นะครับซึ่งเป็นกระบอกการออมนะครับซึ่งมีตัวแทนของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตใช้กลยุทธ์นี้ในการส่งเสริมการออมนะครับ มอบให้กับท่านแขกผู้เกียรติได้ร่วมกิจกรรมรวมท่านรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้ถือ เงินนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเงิน ที่จะส่งเสริมการออมในวันนี้นะครับเพื่อจะหยอดกระปุก นะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับอีกสักครู่นะครับ วันนี้เราเตรียมเงินไว้จำนวนมากนะครับแล้วก็แบงค์ร้อยนะครับ ร้อยบาทนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการออมนะครับ เป็นกิจกรรมการส่งเสริมการออมภาคประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับถอยหลังพร้อมกันครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียนเชิญท่านประธานในพิธีหยอดกระปุกครับโอเคครับ ครับขอเสียงปรบมือ พร้อมกันครับ ครับเรียนเชิญท่านแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ทางบนเวทีนะครับได้หยอด กระปุกนะครับ มหาออมสินนะครับแบบนี้ เสียงหมดแล้ว ครับ ก็เป็นการเริ่มต้นกิจกรรมการออมนะครับซึ่งผู้แทนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้รวมถึงเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนก็จะได้ส่งเสริมการออมในพื้นที่ต่อไปครับเป็นสิ่งที่มันมีค่าครับขอเสียงปรบมือ ดีก่อนนะครับลำดับต่อไปจะเป็นการ มอบรางวัล นะครับ ให้ท่าน เจ้าหน้าที่ได้ ขยับกระปุกมหาออมสินนะครับ มหากระปุกนะครับ โอ้หนักมากนะครับเพราะว่าเงินจำนวนมากนะครับที่เราได้ร่วมกัน
สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติเขตเจ็ดขอนแก่นตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ดพร้อมด้วยแพทย์หญิงณภัสวรรณภูริพันธ์พินโยรองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมินายแพทย์ธงชัยเสรีรัตน์รองผู้อำนวยการด้านการเงินการคลังแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขโรงพยาบาลร้อยเอ็ดร่วมต้อนรับนายแพทย์ดุสิต ขำชัยภูมิผู้อำนวยการสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติเขตเจ็ดขอนแก่นและคณะ ในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดณ ห้องประชุมจรัสสุวรรณเวลาชั้นสิบอาคารมะเร็งเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สามร้อยแปดสิบสี่ รายยังคงรักษาพยาบาล สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายเสียชีวิตสะสม ยี่สิบ ราย สถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ด ประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้ระลอกมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามร้อยแปดสิบสี่ ราย ผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ว สามร้อยสิบ ราย ยังคงรักษาพยาบาล สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต สอง ราย เสียชีวิตสะสม ยี่สิบ ราย โดยมียอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันสะสมในจังหวัดร้อยเอ็ด ยอดสะสม สองหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบห้า ราย เสียชีวิตสะสม หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย โดยมีข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่ จำแนกรายอำเภอ อาทิเช่น อำเภอพลทอง เจ็ดสิบเก้า ราย อำเภอเสลภูมิ เจ็ดสิบเจ็ด ราย อำเภอสุวรรณภูมิ ห้าสิบแปด ราย โดยมีข้อมูลผู้ติดเชื้อ อาทิเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่ง ราย จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่ง ราย จังหวัดขอนแก่น หนึ่ง ราย จังหวัดมุกดาหาร หนึ่ง ราย และจังหวัดภูเก็ต หนึ่ง ราย สัมผัสผู้ติดเชื้อ แปด ราย ตำบลแวง ตำบลโคกสูง สี่ ราย คลัสเตอร์งานบุญบวช บ้านวังชัย ตำบลโนนชัยศรี จำนวน สิบเจ็ด ราย คลัสเตอร์งานศพ ตำบลวังสามัคคี สิบ ราย โดยพบผู้ติดเชื้อ หนึ่ง ราย ตำบลโนนชัยศรี มีการรับประทานอาหารร่วมกัน และสัมผัสผู้ติดเชื้อ ตำบลโพทอง สี่ ราย ตำบลหนองใหญ่ สี่ ราย ตำบลอุ่มเม่า ห้า ราย ตำบลพรหมสวรรค์ หนึ่ง ราย ตำบลวังสามัคคี สอง ราย และสัมผัสผู้ติดเชื้อร่วมบ้านชุมชน สิบสอง ราย ตำบลสะนุแก้ว โดยมีแม่ค้าตลาดสดเทศบาล หนึ่ง ราย และบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาล สี่ ราย และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวี สำหรับวันนี้ดิฉันอัชราพรมะอาจเลิศ พร้อมคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ